ใหม่ร้อ,อยางวายไฮรักเป็นประสิทธิภาพทั้งหนาแห้งและหนาน้ำด้วยยางขนาดใหญ่หน้ากว้างถึง16.9นิ้วเพิ่มแรงฉุดลากลดการลื่นถลายขขณะทำงานเพิ่มแรงยึดเกาะตะกุยดินได้ดี ลดอาการล้อฟรีขนาดทำงานด้วยบังยางสูงถึง57มิลิเมตรพร้อมลุยลมทำงานได้ต่อเนื่องไม่มีสะดุดด้วยบังยางขนาดใหญ่พร้อมเพิ่มระยะห่างระหว่างบัางลดโอกาสดินอุดตันสะบัดโลนออกได้ดี ลุยงานอย่างมั่นใจหมดความกังวลเรื่องลมด้วยล้อ,อยางแบบใหม่ Y i h i g h l o พร้อมแล้วในแทรกเตอร์คู b บต a รุ่น M6240SUH และ M6040SU Kubota นวัตรกรรมกรเกษตรเพื่ออนาคต